มาดูวิธีใส่ผ้าแล้วก็ถอดผ้านะคะ ในส่วนของไม้ดันฝุ่นกันค่ะ นี่ค่ะ นี่ส่วนของหัวนะคะ มาดูด้านในนะคะ นี่ค่ะ แง้มตรงนี้ก่อนเลยนะคะ เปิดด้านนี้ ด้านนี้นะคะ นี่ส่วนของตัวผ้านะคะ นี่ค่ะ ด้านหลังนะคะ อันนี้จะเป็นด้านหน้า ค่ะ วิธีใส่นะคะ แนะนำว่าให้ม้วนอย่างนี้ก่อนนะคะ มันจะเร็วกว่านะคะ แล้วตรงนี้ที่เราแกะออกไปใช่ไหม กับในส่วนของตรงนี้ นี่เลยค่ะ ใส่เข้าไปนะคะ ดันให้สุดนะคะ ตัวของตัวผ้า แล้วก็บิด ให้เขาดังกรึบนิดนึง ส่วนของตรงนี้ เราดึงตรงนี้นะคะ ก็เรียบตรงนี้ไปนะคะ ตรงนี้จะมีตีนตุ๊กแกนะคะ แล้วก็ตรงนี้ในส่วนของตัวผ้าตรงนี้ เราก็ดึงตรงนี้นะคะ เราก็ใส่ลงไปนะคะ นี่ค่ะ ในส่วนของประกอบผ้านะคะ เรียบร้อย ถ้าเกิดเราจะเอาออกนะคะ นี่ค่ะ เหมือนเดิมค่ะ กดปุ่มตรงนี้ เราก็ดึงผ้าออกนะคะ ค่ะ แค่นี้ค่ะ ง่ายๆเลยค่ะ ถ้าสงสัยวิธีการใส่หรือถอดประกอบผ้านะคะ สามารถติดต่อทางแอด สามารถติดต่อทาง LINE @Overclean ได้นะคะ ค่ะ ขอบคุณนะคะ ถ้ายังไงฝากแบรนด์ Overclean ด้วยค่ะ สวัสดีค่ะ